สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ ที่มาหลังบ้าน น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ มาค่ะ จอบแต่มาถ่ายตอนช้างนี้ มื้อใดก็ได้ จับกล้องยังสั่นเลยค่ะ โอ้ย บ่ไหว ยังบ่โอเค ยังไม่ 100% เลย มาแล้ว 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 โอ้ย อิหยังคือย่างสั่น หยุด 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 จะไปไสมา โอ้ย ย่างบ่ออกฮอยเนาะ <laughs> เวียกหลาย <laughs> ใส่ อัน ได้กินอยู่บ่น้ำเย็น
กินอยู่
บ่ จะไปไสมาหว่างหนึ่ง จะมายิ้มให้กล้องก่อน
มาแต่นาพุ้น ไปหว่านข้าวนาพุ้น
เจ้ายิ้มดีๆ
ไปหว่านข้าวนานั่น
เอา เจ้ายิ้มดีๆ
ยิ้มจะได้ ยิ้มจังซี่ล่ะ ดีอยู่
โอ้ย
ไปหว่านข้าวนาพุ้น
จะแม่นลาวคัก
คือบ่เห็น คือจัง
บ่เห็นไผ ไม่ค่อยบ่ โอ้ย เจ้านี่บ่ไปเบิ่งลูกเบิ่งหลานแหน่ ข่อยผิดกะบุญ เกือบตาย โอ้ย บ่ฮู้เรื่องเด้เจ้านี่ บ่ไหวเลย เห็นเจ้าย่างเวิบเวิบอยู่ โว้
โอ้ย มื้อนี้เฮ็ดเวียกหลายโพด
แบก เจ้าแบกอีหยังเกาะ
แบกโคนเฟือง
แบกอีหยังไปนาพุ้น
แบกข้าว
เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ผมนี่ไปมุดเอาอีหยังมาเนี่ย ผม
โคนเฟือง แบกโคนเฟืองมานั่น ไอ้งัว เอ้ย ไม่จะเบิ่งบ่
เอ้ย เป็นตาเบิ่งแฮง อันตอนแดดแฮงๆ ข่อยว่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวดูตา เดี๋ยวดูตา ผมน่ะ ไม่ใช่ผมขาวนะ ผมไหม้นะ <laughs> สีเนี่ยบ่แม่นสีขาว สีขาวนี่สิเป็นตาเบิ่งนะ อันนี้ผมไหม้ แบบว่าถืกแดดแฮง เจ้าบ่เห็นข่อยเลยบ่
บ่เห็นแล้ว
หมู่ข่าวข้าข่อยบ่เอาบังไปปุ่นเลย
ฮะ
เอาบังไปเบิดมื้อได้น่ะ
ไปไส
ปูน ไปล่าศอกล่าสีพุ้น
ไปหาหยัง ไปบุญไฟ
บ่ ไปหาหมู่หาพวก เดี๋ยวๆๆ ปะวัน เบิ่ง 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 ปะวัน ยายเนี่ย อิหยังบ่มาเบิ่งลูกเบิ่งหลาน
เบิ่งบ่ได้ คนบ่เห็นคน
โอ้ย โอ้ย ข่อยละสิตาย เนี่ย
ย่างดักอยู่ไส
ดักอิหยังเนี่ย นี่เบิ่ง ย่างตาย เบิ่งหน้า เบิ่งสภาพบ่ เอา ยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม
หน้า หน้าจะเป็นหยังก็ดี
ยิ้ม ยิ้มเนี่ย บอกยิ้ม ยิ้มใส่กล้องเนี่ย เออ มื้ออื่นก็ซื่นแล้วล่ะ กินข้าวกับหยัง
ฮะ
มื้อแลง ได้หยังกิน
แล้วบ่ให้เมือได้หยัง ก็ซื้อเห็ดเผาะไว้
อ๋อ ซื้อมาแต่ไส
เขามาขาย
เขามาขายบ่ เอาไป ไป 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 แต่เขาเจ้าหว่านจักงานล่ะ
หว่านนาพู้นนาน้อยพุ้น นานี่บ่ให้หว่านดอก
เจ้าสิเฮ็ดหยัง เจ้าเฮ็ดได้เจ้าก็บ่ได้ขายข้าว
เป็นหยัง
เจ้าขายอยู่แต่เจ้าบ่ได้ใช้เงิน
ได้คือกัน
ข้อยบ่เชื่อเจ้าดอก
ว้า เออ เอาบ่ดอก
เจ้าสู้ชีวิตเกินไป
เอาอันนี้เบิ่ง เอาปิดเบิ่ง
เจียหยัง สิเลี้ยว
เออ
เตะปี๊บเบิ่ง เตะปี๊บเบิ่ง บ่เบิ่งบ่
เตะมันก็ดังที่เรา
เตะมันก็ดังอยู่ บ่ ข้อยบ่เฮ็ดบาปเจ้าดอก ข้อยเห็นสภาพเจ้าย่างล่ะ เซมาเลยแหม ย่างแบบนี้ซื่อๆ เอาไป ไป ไป
กำลังดี
แม่ เฟืองเนี่ยเต็มหัวอยู่เลยเด้ เออ ปัดแนว โอ้ย แบกเฟือง บ่ฮู้เลยว่าลูกหลานสิเป็นสิตาย โอ้ย แย่ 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 ถามตัวบ่เห็น ไป ไป ค่อยๆ ขี่ หนักอีหยัง คนละ <laughs> สิตาย พ่อใหญ่นี่ โอ้ เอาว่าป้านางดักอยู่ไส <laughs> เราบ่เห็นป้านางค่ะ โอ้ เราก็แนมหาอยู่ แต่เราบ่เห็นนะ สิย่างไปก็สิตำป้าวัน
โอ้ ผมก็ย่างไปตำกัน
แต่สิย่างข้างในก็
อันใด
แม่นบ่ ย่างข้างในสิย่างจั่งใด จะเดินยังไง เอาละครับ สวัสดีค่ะ เขาบอกต่อบ่ฮอดไสแล้ว โอ้ย เสียงก็ยังแบบบ่เต็มร้อย FC ได้ยินบ่คะ ว่าน้ำเสียงของป้านางก็ยังบ่ทัน 100% แม่นบ่ เด็กน้อยวัยรุ่นคนนั้น เสื้อสีชมพู มายืนถ่ายคลิปอยู่เนี่ย เดี๋ยวไปเบิ่ง สิมางมถ่ายหยังสร้างหนีเหรอ ป้านางไปนั่งแกะมาลัยซอยเขาเจ้า คือเวลาเรานั่งท้องมันจะยังอืดอยู่ค่ะ กระบูนคักๆ เจนี่ว่าเป็นกระบูน ปีกกระบูน เนี่ย เมื่อกี้ก็ยังได้กินยาต่อเลยค่ะ ต่อเนื่อง โอ้ เห็นยาแล้วเบื่อเลย นะคะ โอ้ย บรรยากาศดีค่ะ เมฆสวยๆ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน โอ้ย พ่อใหญ่เอกลาวก็แนมหาลูกหลานอยู่ แต่บ่ฮู้จักถาม เฒ่านี้ก็ได้ บ่ฮู้ว่าเฮาสิตาย บ่ได้เว้าเล่นเด้อค่ะ เรื่องว่าเป็นตาตายนะ เรื่องจริงนะคะ FC คิดถึง FC นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับกำลังใจ อ่านกำลังใจที่ FC กำลังใจนะคะ ป้านาง กำลังใจนะ ป้านาง ลุงเดีย อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ <laughs> บ่มีปัญญาตอบ ตอบบ่ได้ กดตัวหนังสือก็มันตีขึ้นเลยค่ะ หนัก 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 พยายามซื้อกับข้าวดีๆ พยายามซื้อผลไม้ที่ อิหยังที่มันกินแล้วคิดว่ามันสิเฮ็ดให้ปากเฮาเซาขมนะคะ พยายามค่ะ เฮ็ดหานะ คือสิบ่มานั่งกินข้าวต้มเปล่าๆ ก็แล้ว กินจั่งซั้นก็แล้ว กินจั่งซี้ก็แล้ว โอ้ย อาหารดีๆ ก็สั่งพิเศษ ก็กินบ่ได้ กินได้คำเดียว ที่เหลือลุงเดียรับ เละค่ะ เบิ่งค่ะ มาเก็บเล็มอันถ่ายนำก้นเขาจั่งซี้ดิ FC ก็เบิ่งให้ป้านางแหน่เด้อค่ะ บักหมูอยู่ในบ้าน เมื่อเช้าเนี้ย ป้านางอาบน้ำให้ไอ้หมูค่ะ แต่จริงๆ ก็อาบบ่ไหวดอก แต่ว่าเหม็นบักหมูค่ะ ป้านางเหม็นบักหมู เวลานอน บ่แม่นป้านางรังเกียจบักหมูเด้ <laughs> คือผิดกรรมจั่งซี้บ่ อันผู้เฒ่าเพิ่นว่านะ เหม็นไปเบิดค่ะ เหม็นลุงเดีย เหม็นลุงเดีย เจ้าสิมาทาครีม เจ้าสิมาทาน้ำหอมใกล้ๆ ข้อย เหม็นไปเบิด เจ้าอย่ามาใกล้ข้อย ข้อยเหม็น เหม็น บรรยากาศดีๆ ค่ะ ไม่ได้เห็นปู่นานแล้ว เนี่ย ก็ขอให้ลาวสุขภาพแข็งแรงค่ะ อยู่กับร่มโพธิ์ร่มไทรกับลูกกับหลานแบบนี้ไปดนๆ ค่ะ พ่อใหญ่เอก ค่ะ แข็งแรง ดูขยัน ขยัน ถ้าบ่เฮ็ดก็จักไผสิเฮ็ดเนาะ บ่มีคนว่าง บ่มีคนมีเวลาจั่งซี้นะคะ ลาวก็เฮ็ด เฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลานนั่นล่ะ บ่มีหยัง ฟังน้ำเสียงป้านางก็เป็นแผ่วๆ แม่นบ่คะ เอ้า หม่องหั้นลาวปลูกอิหยัง เดี๋ยวป้านางย่างไปเบิ่งกันค่ะ แล้วปลูกอิหยัง อุ้ย ตรงเนี้ยถ้าเกิดเสร็จนะคะ น่าจะสวยมาก สวยมากเลย ใหญ่นะคะ เสร็จสมบูรณ์ การดำเนินการถึงขั้นนี้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ดีหน่อยวันนี้ไม่มีฝน บักหมูไปห้องแอร์ นีโอ วันนี้วันอาทิตย์ เดี๋ยวไปเบิ่ง ตอนนี้เมื่อล่ะ พ่อใหญ่เอก ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ คิดฮอด คิดฮอดเอฟซีเด้อค่ะ สภาพเบิ่งบ่ได้ดอก ย่างเว้าเมื่อกี้บอกลาวเบิ่งอันยางตายนะคะ เนี่ย ย่างอยู่เสียงเหงื่อไหลนะคะ เหงื่ออาบ ทั้งๆ ที่ไม่มีแดดนะ แบบ อ๋อ ลาวปลูกหญ้า ลาวปลูกหญ้าบ่ ปลูกหญ้าให้งัวตัวนี้ แหม เท่านี้ ใส่ทุกพื้นที่เกิดประโยชน์แฮง แน่นอนคัก หาต้นไม้ใหญ่ๆ มาปลูกข้างๆ ค่ะ แน่มาเห็นแต่เพิ่นขุด แม่ เพิ่นขุด เตรียมวางท่อ ใช่ไหม อ๋อ นี่บ่ที่แนมมาแล้วเพิ่นขุดนะ บักโดหลอด <laughs> โด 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 มานี่ โด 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 ปะ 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 โด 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 อันบักโดนี่เป็นห่วงตรงที่ยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าหญ้าที่โดเขาเพิ่งฉีดจังซี้นะ เขาคุมหญ้าจังซี้นะ โดก็สิไปแล่นเล่น มันแรงมากนะคะ แต่เฮามันก็ห้ามบ่ได้จังซี้นะ โดมา โด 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 โดมาหลอดไหมโด <laughs> โด นี่ฉันเรียกแกเหนื่อยแล้วนะ มานี่ ปะ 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 หนีก่อน โดมา โด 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 เดี๋ยวบักโดสิข้ามสะพานมา เดี๋ยวบักโดข้ามสะพานมา โดปะ ปะ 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 โอ้ย บ่ได้เรื่อง บ่เล่นตามบทให้เลย บ่ต้องมากินขนม ลูกชอกลูกชิ้น อยากกินแซ่บๆ อยากกินข้าวแซ่บๆ ข้าวกับแจ่วก็ได้ค่ะ ขอให้มันแซ่บ เนี่ย สัจธรรมเลย รู้เลย รู้เลยค่ะว่า การไม่มีโรคอะ เป็นลาภอันประเสริฐที่สุด ไผสิว่าจั่งใดก็ซ่าง สุขภาพแข็งแรง ย่างส่ำนี้ก็หอบแล้ว สุขภาพแข็งแรง คือที่หนึ่งของชีวิตนะคะ อิหยังจั่งใดก็บ่โอเคล่ะ อยากมีสุขภาพที่ดี สุขภาพแข็งแรง ซึ่งไม่ใช่จะจับสลากได้ทุกคน บางคนโชคร้ายตั้งแต่อายุบ่ทันหลายจั่งซี้นะคะ จับสลากได้โรคนั้นโรคนี้จั่งซี้นะคะ เนี่ย รู้เลย แล้วก็นึกถึงภาพคนป่วย ที่นั่งนอนอยู่บนเตียงที่โรงพยาบาล ที่ป้านางเคยเว้าบ่อยๆ อันนั้นบ่ได้เห็นโลกภายนอก อันนั้นคือสิหนักกว่าเฮาหลายเท่าอะค่ะ จะเบื่อจะหน่ายจะเซ็งขนาดไหน บ่อยากสิเว้าเลย บ่อยากสิเว้าถึงนะคะ เรื่องอื่นก็คือ ช่องอื่นก็คงจะบรรยายให้ FC ได้ดูกันแล้วนะคะ ได้เบิ่งกันแล้ว ก็คือป้านางขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะพยายามหายไวๆ เข้มแข็ง แข็งแรงไวๆ ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คึดฮอด FC ทุกคนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ